เป็นไงพวกเรา ซาบซึ้งไหม ฟังแล้วซาบซึ้งไหม ดีใจไหม กับเพื่อนสหธรรมิก ผู้ประพฤติธรรมร่วมกัน แม้ฟังแล้วช่างซาบซึ้งในใจเหลือเกิน อาตมาปลื้มปีติมาก ลูกพระตถาคตต้องอย่างนี้ ต้องมีความพยายาม ที่จะสร้างความดี ต้องมีความพยายามกระเบียดกระเสียรที่จะต้องหนีบาป อันนี้จึงจะสม กับความเป็นลูกพระตถาคตเจ้า ประเสริฐเหลือเกินที่พวกเราอธิษฐานเนี่ยประเสริฐเหลือเกิน แม้ไม่รู้จะสรรคำพูดอะไรมาพูด ให้มันสมกับที่มีความซาบซึ้ง มีความดีใจ กับลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม ที่อธิษฐานนี้ ฟังแล้วมันซาบซึ้งอิ่มใจเหลือเกิน ยังไงพวกเราตั้งอกตั้งใจกันให้ดี ตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันให้ดี สมัยก่อนโน้น อาตมาตั้งใจเหลือเกิน ที่จะนำพาญาติโยมประพฤติปฏิบัติ มีความพยายามเหลือเกิน แต่ไม่มีสถานที่ที่เหมาะสม เพราะสถานที่ทุกแห่ง ช่างแคบเหลือเกิน ไม่พอกับปริมาณผู้ที่จะปฏิบัติ ปัจจุบันนี้ เราได้ตึกหกสิบปี เป็นสถานที่บำเพ็ญ สมกับที่อาตมาตั้งใจมานาน อยากจะได้สถานที่อย่างนี้ จะได้พาญาติโยมประพฤติปฏิบัติ ปัจจุบันนี้เราได้แล้ว เวลานี้อาจารย์ลงมือแล้ว ลงมือมานานแล้ว ไม่ใช่ลงวันนี้ ตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติ จูงญาติจูงโยม จูงพระจูงเณร จูงแม่ขาวนางชี พยายามทุกวัน ไม่เฉพาะวันธรรมสวนะ นอกจากวันที่มีความจำเป็น จึงจะละเว้น ธรรมดาแล้วนั้น จะลงมาปฏิบัติที่นี้ ออกจากกุฏิมาประมาณบ่ายสามโมงหรือสามโมงกว่า แล้วลงมาอุ่นเครื่องอยู่ที่นี้ ถ้าวันธรรมดา ก็มีหมู่คณะมาไม่กี่องค์ แต่ถึงเวลาห้าโมงแล้ว หมู่คณะจะมารวมตัวกันมาก เพราะตอนนั้นหมู่คณะต้องไปฝึก ที่ตึกธรรมสาธิต อาศัยอาจารย์โอภาส เป็นผู้ให้โอวาทหรือนำพาณที่นั้น จนกระทั่งถึงบ่ายห้าโมง พระเณรจึงจะค่อยทยอยเข้ามา เป็นจำนวนมาก พอหนึ่งทุ่ม คณะแม่ชีและผู้ปฏิบัติธรรม เข้ามาพร้อมบริบูรณ์ พระเณรทุกองค์ก็พร้อม ก็ได้นั่งกรรมฐาน ไหว้พระจบ แยกย้ายกันออกบำเพ็ญ เป็นประจำทุกวัน เวลานี้ปัจจุบันนี้ ก็ได้คณะญาติโยมเนี่ยชุดขาวๆนี่หกคน บำเพ็ญร่วมเชียงบ่าเชียงไหล ทำให้อาตมาเกิดความปลื้มใจดีใจที่สุด ซึ่งพวกท่านทั้งหลายเหล่านี้ บางท่านบางคน ก็เพิ่งจะมาแค่พรรษานี้ แต่สำหรับโยมใหญ่เนี่ยผู้เป็นหัวหน้าทีมเนี่ย มาตั้งแต่ปีกลายนี้ แต่ไม่จบเทอม ต้องกลับเสียก่อน ปีนี้อธิษฐานว่า หากในเมื่อไม่มีเหตุจำเป็นจนเหลือเกิน จะอยู่จนกว่าจะจบเทอมว่าอย่างนั้น ก็ปลื้มใจดีใจด้วย แต่ความเป็นจริงแล้วคณะนี้ เคยปฏิบัติมาแล้ว อาตมาก็เลยไม่ค่อยอยากจะสอนอยากจะให้ปฏิบัติมากๆเคยไปหลายหนหลายแห่ง จนกระทั่งหินหมากเป้ง หลวงปู่เทศนู่นก็เคยไปบำเพ็ญ บำเพ็ญแล้วก็ได้ความ หรือเป็นไปพอสมควร มาอยู่ที่นี้ ช่างยากลำบากเหลือเกิน เพิ่งจะมาปรากฏไม่กี่วันเนี่ย ทำให้เกิดความอิ่มอกอิ่มใจว่าอย่างนั้น แล้วก็อยากจะมีเวลา ถวายสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ให้ฟัง ว่าอย่างนั้นก็บอกยังไม่เล่าให้ฟังก็อิ่มใจแล้วละพอใจแล้ว ให้ทำเข้า ภาวิตาบหุลีกตาทำให้มากเจริญให้มากเอาให้ได้ก็แล้วกัน อันนี้เป็นอย่างนั้น นี้ล่ะพวกเราเราท่านทั้งหลาย บรรดาผู้เป็นเพื่อนสาธมิก ร่วมกันปฏิบัติธรรมณที่นี้ ก็ขอให้ปลื้มใจดีใจตั้งอกตั้งใจ อาจารย์มองถึงอายุตัวเองแล้ว ดูเหมือนจะอยู่กับญาติโยมไปไม่ไกลแล้ว มองภายในแล้วรู้สึกว่าเขาบอกเหตุ ว่าเขาจะอยู่ด้วยไม่นาน แต่ก็จะประคับประคองให้สุดความสามารถ มีวิธีใดเป็นวิธีที่ดี ที่จะเอาไว้ จะพยายามทุกรูปแบบ เพื่อจะได้นำพา ลูกศิษย์ลูกหาได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติ หากเป็นไปทางด้านสมาธิจิต ชำระกิเลสได้ ทำให้ภพชาติมันน้อยเข้า หรืออาจจะทำให้ภพชาติมันหมดไป ก็ยิ่งดี หรือถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ จะนำพาญาติโยมทั้งหลายเหล่านี้ ให้ได้มีโอกาสสร้างบารมีเพิ่มพูนให้สูงยิ่งขึ้น จะพยายามทุกรูปแบบ จะนำพาประพฤติปฏิบัติ เป็นไปทางด้านสมาธิจิตก็จะเอา นำพาออกแสวงหาบุญกุศลเป็นส่วนภายนอก ก็จะเอา ทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ จะนำพาและจูงพวกเราทุกรูปแบบ จะไม่หยุดจะไม่ถอยจะสู้ถึงที่สุด จนกว่า ลมไม่มีก็เลิกกัน จะพยายามที่สุด สมกับตัวเองมีอายุสั้น ความตายมันใกล้เต็มที จะกระเบียดกระเสียนดิ้นรน และนำพาพวกเรา ก้าวไปสู่คุณธรรมเท่าที่จะเป็นไปได้อันนี้มีความพยายาม ทีนี้บรรดาผู้มารักษาศีลแปด ตามวันธรรมสวนะหนึ่งหนึ่งที่เสียสละมานั้นก็ขอให้ตั้งใจดีๆอย่ามัวไปคุยกัน อย่าเอาเรื่องคนอื่นมานินทา ให้พวกเราพูดเฉพาะ การชวนกันสร้างความดี และตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติให้จริง อาจารย์จะยืนหยัดนำพาอย่างที่สุด ยังไงเราเสียสละมาแล้วนี่ ต้องให้ได้ความดีเป็นสิ่งตอบสนอง เวลาที่มันล่วงเลยไปยี่สิบสี่ชั่วโมง วันหนึ่งที่เราเสียสละมานี้ เราต้องสร้างเอาความดีให้ได้ ต้องพยายามเอาความดีกลับบ้าน ต้องพยายามสร้างบารมีความดี ตีตื้นบารมีให้สูงขึ้น ตอนเช้า ทานเราให้แล้ว ศีลเรารับแล้ว แต่การภาวนาของเราอันดับที่สามนั่นนะต้องพยายามให้มากที่สุดเอาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ เพราะสมาธินี่เป็นของประเสริฐ พระพุทธเจ้าเป็นสยัมภูเพราะสมาธิ พระองค์ทำสมาธิอยู่หกปี จนกว่าจะสำเร็จได้ไม่ใช่เบา หกปีล่วงเลยทิ้งไป พระพุทธเจ้าดำเนิน ในปฏิปทาที่ไม่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ธรรม จึงไม่ได้เป็นสัพพัญญูขึ้นมา ต่อเมื่อพระองค์มามองเห็นว่างานนี้เป็นงานของจิต โอ้โหนี่ เราไปมัวเมาทรมานร่างกาย เสวยขี้วัวเป็นอาหาร นอนฝากนอนหนาม ฝังตัวเองสุดแล้วแต่จะทำ ตามหลักของโยคีที่พวกเราไปเห็นในอินเดีย เขาทำกันยังไงบ้าง ล้วนแล้วแต่การทรมานร่างกาย พระพุทธเจ้ามามองเห็นไม่เกิดประโยชน์เลย กลายเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยค ทำตนให้ลำบากเสียเปล่า ไม่น่าจะมาชำระกิเลสในทางกาย ไม่น่าจะมาตัดภพชาติในทางกายมันเรื่องของจิตแท้ๆพระพุทธเจ้าของเราถึงหันมาเสวยพระยาหารวันละหนึ่งหน แล้วก็ตั้งหน้าประพฤติปฏิบัติอย่างพวกเราทราบ หันมาดำเนินทางด้านจิตใจ เดินจงกรมอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำ นั่งสมาธิที่โคนต้นไม้ พวกเราก็ไปดูกันมาแล้วนี่ที่ตรัสรู้ แม่น้ำนั่นอยู่ตรงไหนเราก็เห็นแล้วนี่ พระพุทธเจ้าเดินยืนนั่งนอนอยู่ณสถานที่นั้น เจริญอานาปานสติวิธีคือกำหนดลมหายใจเข้าออก ตะร่อมจิตให้อยู่ในวงแคบตลอดเวลา พยายามอยู่ตลอดเวลา จนถึงที่สุดตปธรรมที่สร้างขึ้นมาสมบูรณ์ สามารถประคับประคองให้สติ และจิตเนี่ยอยู่ในเป้าและจุดที่ตั้งได้อย่างสมบูรณ์ พระองค์ถือว่า อำนาจของตปธรรมสมบูรณ์แล้ว จึงได้ ประคองจิตเข้าสู่สมาธิ แล้วก็โอปนยิกธรรม น้อมของจริงๆที่พระองค์ได้เห็น ธรรมะที่ตรัสรู้ เรารู้กันทั้งนั้นเห็นกันทั้งนั้น แต่ใจของเราไม่ยอมรับ เราจึงได้ไม่ได้เป็นอริยชน พระพุทธเจ้าจึงได้โอปนยิกธรรมน้อมทุกอย่างก็มาพิจารณา เกิดความเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง เกิดมาเพื่อทุกข์เป็นทุกข์ทั้งกายและใจ สิ่งที่เรายึดว่าเราคือร่างกาย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราซะแล้ว สิ่งเหล่านี้เราอาศัยเขาชั่วคราวเป็นยานพาหนะของจิตหรือเครื่องมือของจิตเท่านั้น เขาจะต้องสลายไปตามสาธารโลก ถ้าได้สามอย่างนี้เป็นหลักแล้วเนี่ยจะมีอะไรอีกต่อไปอันอื่นไม่มีความหมาย หลักสำคัญที่สุดสามอย่าง ขอให้เห็นชัดๆสามอย่างความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนมองเห็นร่างกายนี่ไม่ใช่เรา ร่างกายเหมือนซากผีดิบ สิ่งนี้เขาต้องสลายแน่นอนให้ใจยอมรับอันนี้เป็นตัวต้น อันอื่นมันเป็นปลายเหตุ หลักใหญ่อยู่ที่นี้ต้นไฟมันอยู่ที่นี้ เราไม่ต้องไประงับ ทางอื่นดับตรงที่ต้นมาเลย สุดสิ่งอื่นมันก็ดับด้วยเพราะต้นนี้เป็นตัวต้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้รู้ทำสามอย่างซะก่อนให้จิตยอมรับ ว่าสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อัญญาอัญญาโกณฑัญญะเห็นธรรมคืออะไรสิ่งทั้งปวงเกิดขึ้นมาแล้วเป็นธรรมดาเขาก็ดับไปเป็นธรรมดาแค่นั้นเองที่รู้ได้เป็นอริยบุคคลขึ้นมา ทีแรกมันรู้อยู่มันเห็นอยู่คนตายก็เห็นเผาก็เคยไปเผาคนป่วยก็เคยไปเฝ้าไปดู คนมีทุกข์มีโศกต่างๆแล้วก็รู้ก็เห็น เราก็เคยได้ประสบด้วยตัวเองด้วย แต่แล้วจิตไม่ยอมรับสภาพนี้อย่างแน่นอน แต่ในเมื่อจิตหวนมารับสภาพแบบนี้แน่นอนแล้วนั้น จะเกิดหูตาสว่างขึ้นมาสิ่งอื่นไม่มีอะไรที่จะมาปิดบังได้ ขอให้สามอย่างมันลาดคาบแน่นอนตัวนี้เป็นตัวต้นเหตุใหญ่มันอยู่ที่นี้เอง เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันให้ดีวันนี้เป็นวันธรรมสวนะก็ขอให้ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติกันเอาให้จริงเอาให้จัง ยึดหลักพระพุทธเจ้าเจริญอานาปานสติวิธีกำหนดลมหายใจเข้าออกเอาพวกเราก็มีบริกรรมภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพระนามของพระพุทธเจ้าพ่อเราเอามากังวานเข้าพุทโธพุทโธเข้า กำหนดเข้า เอาเข้า อย่าให้มันวิ่งไปสติกับจิตคมให้อยู่ในเป้าของเรา ค่อยๆทำค่อยๆไป นานๆเข้าเราจะเห็นอาการชนะของเราสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น เดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดี ยืนก็ดีนอนก็ดีเอามันตลอด เอาจนกระทั่งมันเป็นเองตื่นขึ้นมาปุ๊บมันจับเลย หลับแล้วแล้วกันไปตื่นมาปุ๊บเหมือนเราไม่ตั้งใจมันวิ่งเข้าใส่กันเองนั่นเรียกว่าเป็นเอง จนมันเป็นเองที่แน่นอนแล้วเราจะรู้เลยแหละว่าเราเนี่ยเริ่มชนะแล้ว อำนาจที่สร้างขึ้นมาเหนือแล้วคลื่นก็ถี่แล้ว สติมันพาจิตวิ่งไปต่อลมสัญญาชักจะเบาลงแล้วอ่อนแรงแล้วเอาเถอะ เราตะล่อมก็สู่สมาธิได้สมบูรณ์ ต่อไปเราโอปนยิกธรรมเถอะ น้อมก็มาพิจารณาสิ่งที่เรารู้เห็นทั้งปวงจิตจะยอมรับ อันนี้แน่นอน ดังนั้นวันนี้คุยสู่ฟังด้วยความดีใจ ก็ขอยุติแค่นี้ เอาต่อจากนี้ไปก็ พวกเราทุกท่านก็ขอให้เลิกกันไปบำเพ็ญ คณะหญิงคณะแม่ชีลงข้างล่าง อย่าไปถือมันแออัดแล้วก็ อย่างงุ้นอย่างนี้ไม่ต้องเราอย่าไปถืออย่างนั้น คณะแม่ชีก็เหมือนกัน เราถือว่าเราได้อยู่ใกล้ชิดญาติโยม เราได้นำพาญาติโยม ได้เดินเชียงบ่าเชียงไหลญาติโยมประเสริฐที่สุดแล้ว
พระอาจารย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ บูรพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาแต่ละท่าน ได้ดำเนินเจริญธรรมสัมมาปฏิบัติรักษาข้อวัดปฏิปทาเผยแผ่ศาสนธรรม สร้างคุณูปการแก่พระพุทธศาสนา ชุมชนอย่างต่อเนื่อง เป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วไป ในบรรดาคณาจารย์กรรมฐานท่านต่างๆได้มีพระเถราจารย์ศิษย์ สายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระอีกรูปหนึ่ง ที่มีปฏิปทาบารมีธรรมไพศาล จรรโลงศาสนธรรมศาสนบุคคล ศาสนสถาน ปรากฏเด่นเป็นเอกแห่งภาคตะวันออกของไทย ก็คือ พระเดชพระคุณพระวิสุทธิญาณเถระ หรือท่านพระอาจารย์สมชาย ฐิตวิริโย ประธานสงฆ์วัดเขาสุกิม ตำบลเขาบายศรี อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ภูมิลำเนาเดิมท่าน เกิดที่หมู่บ้านเหล่างิ้ว ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด